สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะ มีซีรีส์จีนออนแอร์นะคะ เป็นเรื่องใหม่ซึ่งเป็นจีนแนวโรแมนติกดราม่าค่ะ เรื่องอย่าขัดขวางการทำฟาร์มของฉันนะคะ เรื่องนี้ชื่อน่ารักมากๆค่ะ Don't Disturb Me Farming นะคะสำหรับเรื่องนี้ออนแอร์บน Mango TV ค่ะ มีทั้งหมด 24 ตอนนะคะ ก็จะเริ่มออนแอร์ตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคมนี้ไปจนถึงนะคะ จบบริบูรณ์วันที่ 21 มีนาคมค่ะ เรื่องนี้นะคะมีแค่เพียง 24 ตอนเท่านั้นนำแสดงโดยพระเอกนางเอกหน้าใหม่นะคะ แต่ว่าหน้าตาดีๆค่ะ น้องชูเหมิงรู่เป็นนางเอกนะคะ ส่วนพระเอกก็คือหลี่จัวหยางนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ตอนนี้จะสังเกตว่าเรานั้นมักจะได้อ่านนวนิยายจีน ซึ่งเป็นการทำฟาร์มทำไร่นะคะ <laughs> มีเยอะแยะมากมายหลายเรื่องเลยค่ะ แล้วก็ประกอบกับการมีองค์ประกอบที่โอเคมีข้ามมิติบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็ถือได้ว่าการทำฟาร์มอะไรแบบนี้เป็นที่นิยมในประเทศจีนมากๆเลยนะคะ สนุกดีค่ะ เขาให้รายละเอียดดีนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ อย่าขัดขวางการทำฟาร์มของฉันนะคะ แค่ชื่อก็รู้สึกว่ามันต้องน่ารักแน่ๆเลยค่ะ ปกติแล้วแพลตฟอร์ม Mango TV มักจะไม่ค่อยมี ซับไทยให้ใช่ไหมคะ อาจจะต้องรอสักระยะหนึ่ง แต่ว่าเรื่องนี้ดูโปสเตอร์ดูอะไรแล้วก็มีความน่ารักดีนะคะ ปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราดูในแนวของโรแมนติกเนี่ยจะเป็นละครที่จะต้องอยู่ในจินตนาการที่เมืองนั้นจะต้องหรูหราในเมือง มีฉากงานเลี้ยง มีไวน์แดง มีรถหรูๆ รถสปอร์ตอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งก็คนก็จะนิยมชอบดูค่ะ แต่มาพอถึงเรื่องนี้นะคะ ก็เป็น <laughs> การสะท้อนชีวิตในชนบทนะคะ ก็คนที่ทำงานเนี่ยแล้วก็มีความเหนื่อยล้าจากการอยู่ในเมืองหลวงนะคะ ในเมืองใหญ่ๆก็ออกมาชมทุ่งหญ้าทุ่งนานะคะ แล้วก็มาดูการเลี้ยงสัตว์ค่ะ แล้วก็มาพบกับเนี่ยแหละนะคะ คู่ชีวิตนะคะที่อยู่ที่ฟาร์มค่ะ เรียกได้ว่านะคะ เรื่องราวก็จะปกคลุมไปด้วย เกษตรกรนะคะ แล้วก็ มีทุ่งหญ้าให้เราเห็นเพราะว่าเขาปลูกข้าวกันนะคะ ถือได้ว่าทำฉากได้ดีทีเดียวค่ะ เป็นละครในธีมชนบทนะคะ ก็ทำให้เราเห็นความเป็นธรรมชาตินะคะ ของวิวทิวทัศน์รวมทั้งนิสัยใจคอที่เป็นกันเองของเหล่าบรรดาชาวบ้านด้วยค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องนี้มันนะคะ มีพล็อตเรื่องเป็นอย่างไรบ้าง ก็คือนางเอกค่ะ เป็นนักเรียนดีเด่นนะคะ ที่เรียนจบมาแล้วนะคะ แต่ว่าเธอนั้นอยากกลับไปที่บ้านค่ะ ไปทำเกษตรที่บ้านนะคะ โอ้ยน่ารักมากค่ะ เป็นพลังคิดนะคะ เชิงบวกของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริงเลยนะคะ แล้วก็อุทิศความรู้นะคะ ทางวิชาชีพที่ได้ไปเรียนในเมืองมาเนี่ยให้กับบ้านเกิดของเธออย่างเต็มที่เลย ส่วนพระเอกล่ะ พระเอกนั้นเขาเป็นประธานบริษัทที่มีอำนาจมีเงินหนามากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาได้รับสืบทอดมาจากคุณปู่ของเขานั่นแหละค่ะ ก็กลายมาเป็นประธานบริษัทของกลุ่มนะคะ ที่อายุน้อยที่สุดค่ะ ของกลุ่มบริษัทจดทะเบียนแล้วก็เป็นประธานที่มีพรสวรรค์ในการเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ <laughs> พระเอกกับนางเอกนั้นมาเจอกันได้อย่างไรนะคะ ก็คือคุณปู่ของพระเอกแล้วก็นางเอกนั้นนะรู้จักกันก่อนค่ะ ก็คือปู่กับนางเอกรู้จักกัน จากนั้นนะคะ ปู่ก็เล็งไว้ละตายแล้วคนนี้ชอบจังเลย เพราะว่ามีแนวคิดที่แบบชอบทำเกษตร อยากจะพัฒนาทางด้านการทำไร่ทำนาแล้วก็เลี้ยงสัตว์อะไรแบบนี้ คุณปู่พระเอกชอบค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเล็งไว้แล้วว่าคนนี้จะเอามาเป็นหลานสะใภ้นะคะ จะให้มาแต่งกับหลานค่ะ ทีนี้พอบอกหลานไปนะคะ หลานเป็นถึงประธาน <laughs> กลุ่มบริษัทใหญ่โตเนาะ ก็ขอยุติการมั่นหมายกับนางเอกค่ะ เพราะว่าไม่เห็นด้วยไง โอ้โห ตายแล้วจะให้มาแต่งงานกับผู้หญิงที่ทำฟาร์มได้ไงก็จินตนาการไปเนาะ ว่านางเอกของพวกเรานั้นจะต้องแบบขี้เหร่โดนแดดทั้งวันดำปื๊ดอะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วก็ความคิดอะไรความอ่านก็ไม่น่าจะไปทางเดียวกันได้นะคะ ก็ทำให้เกิดสถานการณ์ตลกๆแล้วก็แปลกๆขึ้นมาผสมผสานกัน เพราะว่าวิธีการที่เขาจะขอยุติการมั่นเนาะ เขาก็ต้องเดินทางมาหานางเอกของพวกเรานะคะ นี้มาแล้วบ้านนางเอกนี่ก็ชนบทนะคะ จะมาแล้วกลับมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องมาอยู่อาศัยในบ้านนางเอกก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยโอ้โหค่ะ ก็มาช่วยเธอนะคะทำนาด้วยมันมีเหตุที่แบบว่าเอ้ยอย่าเพิ่งกลับอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งในกระบวนการทำไร่ทำนานะคะของพระเอกนางเอกเนี่ยก็เรียกได้ว่าพระเอกนั้นเกิดแบบหลงไหลการใช้ชีวิตแบบนี้ เพราะว่ามันมีแต่ความสงบแล้วก็ไม่มีคนที่มาใส่หน้ากากอะไรต่อกันนะคะ ไม่ได้มีการแข่งขันกันมากทางโลกธุรกิจอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งณจุดนี้ค่ะ ก็ทำให้พระเอกของพวกเรานั้นตกหลุมรักนางเอกเนี่ยแหละค่ะ <laughs> โดยที่ตัวเองนั้นก็ชอบการทำไร่ทำนาด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ พระเอกนั้นไม่สามารถที่จะทิ้งบริษัทมาได้หรอกนะคะ แต่ว่าในวันหยุดทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะมาหานางเอกของพวกเราค่ะ นี้เพื่อเพิ่มความสนใจให้กับละครเรื่องนี้นะคะ ก็ยังมีบางฉากนะคะของนักแสดงทั้งพระเอกนางเอกนะคะ ก็ มีนักแสดงสมทบที่มาจากในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งมีความน่ารักแล้วก็เพื่อนของพระเอกอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ ตัวละครอื่นๆนะคะ ก็อย่างพระรองนั้นก็เปิดร้านค้าเล็กๆขายของในหมู่บ้าน แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร <laughs> เป็นคนที่มีการพูดจาเก่งเนาะปากหวานอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนทางด้านของนางรองนะคะ ก็เป็น นักศึกษาของปโทอ่ะเป็นนักศึกษาปริญญาโทนะคะแล้วก็ทำงานในเมืองใหญ่ค่ะแต่ว่าได้มาพักผ่อนนะคะที่ชนบทแห่งนี้แล้วก็ได้มาเจอกับพระรองอะไรแบบนี้ก็ยิ่งเพิ่มนะคะเพิ่มความแน่นของพล็อตเรื่องแล้วก็ความตลกน่ารักสนุกสนุกค่ะคือทางด้านของคู่รองก็มีความน่าสนใจนะคะเพราะว่าผู้ฝ่ายชายนั้นเปิดร้านค้าเล็กๆอยู่ในหมู่บ้านไงส่วนนางรองนั้นมาเห็นแล้วปิ๊งเลยนะคะปิ๊งค่ะทีนี้จะทำยังไงดีล่ะเพื่อจะให้ได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นหลัวนะคะก็ต้อง เที่ยวไปเที่ยวมาค่ะเพราะฉะนั้นแล้วจุดประสงค์ของการมาที่หมู่บ้านนี้ของนางรองนั้นชัดเจนมากๆนะคะมาเพื่อมาตกนะคะเจ้าของร้านขายของในหมู่บ้านนี่แหละค่ะก็คือพระรองนะคะมาเอาเขยไปให้พ่อกับแม่ค่ะแน่นอนว่านะคะคู่เอกก็ไม่ด้อยไปกว่ากันค่ะพระเอกนั้นเป็นคนโคตรจะตรงไปตรงมาจนคือเขาไม่ต้องมีอะไรกังวลไงเขาอยากพูดอะไรก็พูดเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเขาอยากจะถอนมั่นเขาก็บอกนางเอกของพวกเราไปเลยแล้วก็บอกว่าฉันเจอเธอแล้วฉันไม่ชอบเลยอะไรแบบนี้เนาะซึ่งณจุดนี้นะคะต่อมาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วค่ะแล้วก็มากลายเป็นชอบนะคะก็มีความสุขปิติยินดีกันนะคะถามว่ามันมีกลิ่นอายของละครรักโรแมนติกแบบทั่วๆไปไหมมันก็เหมือนกันทุกเรื่องนั่นแหละเพื่อนๆมันก็มีแบบผู้ชายเริ่มต้นด้วยเย็นชาก่อนนะคะจากนั้นก็โดนตกไปตกหลุมรักแล้วก็กลายเป็นหมูค่ะอยู่ในกำมือของฝ่ายหญิงนะคะ <laughs> เพียงแต่ว่าพล็อตเรื่องที่มันเพิ่มมากขึ้นก็คือเราได้เห็นบรรยากาศนะคะของการทำไร่ทำนาแล้วก็ได้เห็นถึงวิวทิวทัศน์นะคะของชนบทนั่นเองนะคะวิธีการเล่าเรื่องก็มีความน่าสนใจนะเพราะว่าหลังจากที่พวกเขาแบบตกหลุมรักกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาต้องแต่งงานกันนะคะทีนี้เส้นทางชีวิตของทั้งคู่นั้นจะทำอย่างไรล่ะคะพวกเขานั้นจะต้องร่วมมือกันนะคะทางฝ่ายหญิงต้องการจะทำอาชีพทางการเกษตรค่ะทางฝ่ายชายก็ต้องรับมรดกนะคะเป็นธุรกิจของตระกูลเพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาจะครองคู่กันอยู่อย่างไรให้มันมีความสมดุลนะคะแน่นอนว่าค่ะธุรกิจเกษตรกรรมก็ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญของละครเรื่องนี้เลยนะคะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ว่าไปทำสิไปทำการเกษตรก็รวยได้ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ไปทำสวยมากๆไปทำการเกษตรก็ยังไม่ drop ลงนะคะซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้รับการสนใจเยอะนะเพราะว่ามันเป็นแนวที่แบบว่าคนในสมัยปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เยาวชนนั้นจะอยู่ในเมืองนะคะเป็นกลุ่มใหญ่ๆซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้เลยว่าภาพในมโนภาพของพวกเขาเกี่ยวกับเมืองเกษตรอะไรเงี้ยหรือว่าไร่นาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะพวกเขาอาจจะบางคนเนี่ยไม่เคยเจอของจริงเลยก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นละครเรื่องนี้ก็เหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็ พุ่งเป้าไปที่ความน่าสนใจของการทำเกษตรนะคะก็น่าสนใจดีนะการทำฟาร์มมีความน่าสนใจคือดึงดูดนะคะไม่ใช่ให้คิดไปเฉพาะว่าตายแล้วมีมูลสัตว์ที่มันเหม็นๆอะไรแบบนี้แล้วก็การลงไปในท้องไร่ท้องนามันจะทำให้เหนื่อยให้เหงื่อใครย้อยเยิ้มอะไรประมาณนี้คือลบภาพเหล่านั้นไปนะคะเพราะว่าในเรื่องนี้หวานไปดูตัวอย่างมาแล้วโอ้ยนางเอกนั้นขนาดอยู่นะคะอยู่ทำเกษตรที่บ้านนอกนี่หน้าตาเธอเป๊ะอยู่นะก็คือลิปสติกนะคะรองพื้นมาเต็มค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ทำไร่ทำนาทำฟาร์มก็สวยได้นะคะก็ไม่ต้องไปลงมือทำเองทุกอย่างนะคะก็จ้างเขาบ้างอะไรบ้างนะคะเรื่องนี้ตรงตัวค่ะตรงกับชื่อมากๆเลยนะคะอย่าขัดขวางการทำฟาร์มของฉันนะคะเป็นเรื่องราวที่สนุกสนุกของความรักของสาวผู้มีการศึกษาแล้วก็ตั้งใจมากๆที่จะพัฒนาแล้วก็ทำธุรกิจทางด้านการเกษตรที่บ้านเกิดของเธอนั่นแหละค่ะละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะท่านใดที่ชอบแนวนี้ก็อย่าลืมแวะไปดูกันค่ะอย่าขัดขวางการทำฟาร์มของฉันนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ